อภิรดี หนูรู้ใช่ไหมจ๊ะ ว่าหนูทำความผิดอะไรมา Yes, madam. หนูรู้ค่ะ ซิสเตอร์ หนูแอบปีนหอนอน ไปขโมยขนมท่านกงสุลกิน แล้วก็ปีนไปครั้งที่สอง เอาขนมไปคืนค่ะ คุณแม่อธิการ ให้ซิสเตอร์เป็นคนจัดการเรื่องนี้เอง ซิสเตอร์จะไม่ฟ้องพ่อกับแม่ของหนู แต่ว่าซิสเตอร์มีบทลงโทษพิเศษสำหรับหนูคนเดียวจ้ะ อภิรดี ซิสเตอร์จะทำอะไรคะ ทำไมพูดน่ากลัวจังเลย ซิสเตอร์จะให้หนูไปช่วยงานที่โรงพยาบาลในแผนกห้องคลอด โอเคไหมจ๊ะ ช่วยห้องคลอดเหรอคะ สบายมากเลยค่ะซิสเตอร์ แบบเนี้ย นางยินดีที่จะให้ลงโทษค่ะ โอเคจ้ะ อย่างนั้นก็ตามซิสเตอร์ไปเลยนะจ๊ะ โรงพยาบาลเนี่ยอยู่ที่หลังคอนแวนต์นี่เอง ไปจ้ะ โอ๊ย ปวดท้องจังเลย โอ๊ย ฉันจะคลอดแล้วเนี่ย โอ๊ย เจ็บจังเลย โอ๊ย เจ็บ เจ็บเหลือเกิน เป็นยังไงบ้างคะคุณ ทำใจดีๆไว้นะคะ อีกไม่นานก็จะได้เห็นเจ้าตัวน้อยแล้วล่ะค่ะ ใจเย็นๆนะคะ โอ๊ย ปวด ปวดมากเลยอ่ะ ปวด ปวด อภิรดีจ๊ะ ช่วยหมอวัดความดันหน่อยจ้า วัดไข้ด้วยนะ ได้ค่ะคุณหมอได้ค่ะ สักครู่นะคะ คนไข้คะ วัดความดันหน่อยนะคะ แล้วก็วัดไข้ด้วยค่ะ ไม่มีไข้นะคะ อุณหภูมิ สามสิบเจ็ด องศาค่ะ คุณหมอคะ เทมสามสิบเจ็ด ค่ะ ความดัน หนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบ ค่ะ โอเคจ้า ปกตินะ คนไข้เป็นยังไงบ้างคะ เจ็บมากไหมคะ โอ้เจ็บสิถามได้ ฉันเจ็บจะตายอยู่แล้ว โอ้ย โอ้ย เอาละค่ะ คนไข้คะ เดี๋ยวหมอจะดูปากช่องคลอดให้นะคะ ว่าเป็นยังไงแล้วปากมดลูกเปิดถึงไหนแล้ว โอ้ สิบเซนแล้วค่ะ พยาบาลเตรียมเครื่องมือทำคลอดได้เลยนะ คนไข้จะคลอดแล้ว อุ๊ย อุ๊ย ตื่นเต้นจังเลยอะ ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งจะเคยเห็นคนคลอดลูก น่ากลัวมากเลย เฮ้ย แต่เราจะแสดงความกลัวต่อหน้าคนไข้ไม่ได้ ใจเย็นๆนะคะ คุณแอนนา เดี๋ยวคุณหมอก็จะคลอดทำคลอดให้แล้ว ก็จะได้เห็นหน้าเด็กน้อยแล้วนะคะ ใจเย็นๆค่ะ โอ้ยฉันปวด ปวดเหลือเกิน ปวดมาก โอ้ยไม่เอาอีกแล้ว ฉันจะมีลูกแค่คนนี้คนเดียวแหละ ฉันจะไม่มีอีกแล้ว อย่าพูดอย่างนั้นสิคะ รับรองว่าถ้าคุณเห็นหน้าน้องแล้วแล้วก็คุณจะต้องหายเจ็บเป็นปลิดทิ้งเลยเลยค่ะ <laughs> พูดน่ะ เธอเคยคลอดลูกเหรอ นักศึกษาอย่างเธอจะไปรู้อะไรว่ามันเจ็บมากแค่ไหน อุ๊ย คนไข้อะไรเนี่ย นี่ถ้าไม่คิดว่าปวดท้องแล้วก็ คนอย่างอภิรดีไม่ยอมให้ด่าแบบนี้หรอกนะเนี่ย ใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวก็ดีแล้วค่ะ คุณหมอกำลังจะทำคลอดนะคะ ใกล้หรือยังคะคุณหมอ ใกล้แล้วจ้ะ เอาพยาบาลเข็นเข้าห้องคลอดเลยนะ